สวัสดีครับ วันนี้เราก็กำลังจะไปซื้อของมาทำกับข้าวกินนะครับสำหรับชาวคีโต
ใช่ คือมันจะมีข้อครหาว่าคนกินคีโตอ่ะแม่งต้องแบบว่ากินแพงๆ
เออ
แล้วน้ำตาลอีลิสสตีเวีย
เออ เกลือชมพูอะไรอย่างเงี้ย
เกลือชมพูของที่แบบสำหรับชาวคีโตโดยเฉพาะอะไรเงี้ยแต่วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้ดูว่าชาวคีโตเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรที่ราคาแพงเลย
ไปเดิน เออ ใช่ ไปเดินตลาดนัดเอาเนี่ยแหละสบาย
ก็เลยพามาซื้อตลาดนัดแม่งเลยแล้วกัน
แล้วลองดูว่า เราจะ ได้อะไรกลับไปบ้าง
โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงตลาดนัดแล้ว มาเดี๋ยวเข้าตลาดนัดก่อน
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดไทยธนุนะ บ้านฉางนะ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็น่าจะผ่านอยู่แล้วแหละ
เออ
ร้านแบบร้านเยอะนะ
เดินมาเขาทำใหม่แล้วด้วยนะ ตอนนี้มีหลังคาแล้วไม่ร้อนแล้ว
ใช่ แล้วก็มีการตรวจไข้อะไรก่อนเข้าด้วย
ใช่
ตอนนี้ก็ถ้าพูดถึงคนที่กินคีโตอ่ะ เราก็ต้องพูดถึงเนื้อกันก่อนใช่ป่ะ เราก็เลยจะพาไปร้านเนื้อกันก่อนนะครับ ร้านเนื้อก็ น่าจะง่ายสุดแล้วแหละในการซื้อเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรก็ได้หมดอะไรอย่างงี้มา เอา สันคอโลเท่าไหร่ครับ180เอาสันคอโลนึง แล้วก็สันนอกโลนึงเป็นหั่นให้ได้ไหมครับ แลกไปผัด ทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าเขียงหมูนะผมเพิ่งสั่งหมูไว้เมื่อกี้
เรียบร้อย
ก็คือส่วนที่จะแนะนำสำหรับคนคีโตอ่ะสมมติใครไม่เคยทำกับข้าวอ่ะ
อืม อืม
สันคอหมูจะนุ่มที่สุด
ได้
ถ้าลองจากสันในนะสันในนุ่มสุดแต่ว่าไอ้ส่วนสันคอเนี่ยมันจะมีไขมันแทรก
ใช่
มันจะดีมากกับชาวคีโตไงแต่ถ้าเป็นสันในอย่างเงี้ย
อืม สันในมันจะนุ่มๆแต่มันไม่ค่อยมีมัน
มันจะนุ่มแต่ไม่มีมัน
สันนอกก็จะเป็นเนื้ออย่างเดียวแข็งๆคอ
ใช่ใช่ผมก็สั่งสันคอโลนึงแล้วก็สันนอกโลนึงเอาไปผสมกันไม่ให้มันแพงเกินไป
อ่า
ประมาณนั้นเดี๋ยวเราพาไปร้านผักต่อ สิ่งที่ผมมักจะซื้อบ่อยๆนะก็คือไอ้เขาเรียกอะไรกะหล่ำปี
นี่ผักกาดขาว
ผักกาดขาวกับกะหล่ำปีนะซื้อประจำเพราะว่าขาบน้อยผักบุ้งคะน้าอะไรเงี้ยได้หมดเลย
เออ อันนี้กะหล่ำปี อย่างไอ้ผักกาดขาวเรากินไอ้ตรงขาวๆได้ปะ
กินได้หมดเลยค่ะมันน้อยแบบน้อยมากๆน้อยมากๆก็คือผักเนี่ยแบบเลือกซื้อได้เลยเครื่องปรุงเครื่องเทศทั้งหลายที่เราจะเอาไปผัดอะไรก็
เอาจริงเหรอขาวๆนะ อ๋อ อ๋อ
เนี่ยลุย
ใหม่ก็กินได้
มื้อใหม่กินได้ผักอะแต่ต้องชั่ง20 กรัมไง
อ่าโอเค
เพราะคนอะแดปแล้วก็กินเถอะ
โอเค
น้อย
จัดไป
ทุกคนนี่ก็กระเทียมนะร้านกระเทียมก็อย่าลืมซื้อติดไว้ด้วยเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญ <laughs> ที่จะเพิ่มเติมรสชาติให้กับเมนูของเรา ทุกคนไส้กรอกนะร้านไส้กรอกจะบอกว่าไส้กรอกกินไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> เอาไว้วันโกงทุกคน พวกของทะเลของปลาหมึกนะเคยบอกไว้แล้วกินได้แล้วก็ดีมากถ้ามีตังก็ซื้อไป ทุกคนนี่ข้างร้านผมเนี่ยคือร้านเกลือนะในตลาดนัดเนี่ยก็มีเกลือทะเลขายไม่ต้องแบบไปซื้อในแบบซูเปอร์มาร์เก็ตอะแล้วก็ไอ้พวกน้ำตาลตะโนดอะไรเงี้ยห้ามกินนะแล้วอีกอันนึงกะปิกินได้เพราะมันมีแค่กุ้งกับเกลือแค่นั้นอย่างอื่นไม่มีเลยเฮ้ยเจอพริกละพริก นี่วะมันเน่า ก็พริกนะพริกกระเทียมต้องติดไว้ตลอดไม่งั้นก็ ไม่มีรสชาติในอาหาร <laughs> เนี่ยทุกคนเห็นแผงผักปะ คือผักมันเยอะมากนะมันมีผักท้องถิ่นอยู่ในนี้ด้วยนะ พวกกระถินหรือใบอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักอ่ะนึกออกปะ
เออ
คือจะบอกว่าไอ้ผักพวกนี้มันมีประโยชน์แล้วไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรมีสารอะไรต่างๆอ่ะที่มันช่วยให้สุขภาพเราดีขึ้นนั่นแหละ
เออแล้วก็น่าจะแบบธรรมชาติด้วยเนาะ
ใช่ก็ช่วยสนับสนุนแบบพวกคุณป้าคุณยายที่ขายด้วยไง
เออสินค้าชุมชนอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ เรามาถึงร้านไก่แล้วทุกคนเดี๋ยวจะซื้อไก่นะเพราะว่าไก่เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันถูกแล้วก็กินแล้วมันก็แบบกินเยอะๆได้ไงมันถูกดีอะไรเงี้ย
เป็นฟิลเลอร์สารเพิ่มเนื้อ
แล้วก็อยากให้โฟกัสอีกอันหนึ่งนะทุกคนเครื่องในนะเครื่องในห้ามพลาดนะครับเครื่องในเนี่ยต้องมีผสมอยู่ในมื้อเพื่อที่จะเติมพวกวิตามินที่เราขาดอยู่
อันนี้ก็มาซื้อแอปเปิลนะครับแต่ว่าไม่ซื้อกินเอง ซื้อให้นก
ตอนนี้เราเดินมาผ่านร้านเนื้อนะจริงๆผมก็ซื้อร้านเนื้อกับร้านนี้นะพูดเรื่องเนื้อนิดนึงเนื้อเนี่ยก็เป็นครับเป็นโปรตีนที่มันแบบค่อนข้างเข้มข้นอ่ะกินแล้วอิ่มง่ายกว่าพวกเนื้อหมูเนื้อไก่
อืม อืม
ซื้อไปเติมในระหว่างมื้อได้เพราะว่ามันแพงเหมือนกันโลมัน200กว่าไง
อืม
ทุกคนตอนนี้ผมได้ของครบทุกอย่างนะมีทั้งไก่หมูเนื้อใช่ป่ะแล้วก็ผักผลไม้ทั้งหลายที่จะซื้อไปกินเองแล้วก็ให้นกด้วยนะนี่ร้านอันนี้ร้านแนะนำร้านนี่เห็นป่ะไก่ต้มน้ำปลาเนี่ยคนที่อแดปแล้วกินได้ แต่ก็อย่ากินบ่อยนะครับเพราะว่าในพะโล้เนี่ยเขาใส่น้ำตาลแน่นอน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงร้านไข่นะร้านไข่นะกินได้เหมือนกันซื้อได้เลยนะ หลายคนอาจจะแบบว่า confuse กับไข่เหมือนกันนะกินกี่ฟองก็ได้นะสำหรับชาวคีโตอ่ะกินไปเลยไม่จำกัด
ไม่ต้องกังวลเรื่องคอเลสเตอรอล
ใช่ไม่ต้องกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลมันมีประโยชน์กับเราทั้งนั้นนะครับไข่อะที่ไข่แดงเนี่ยมีวิตามินดีด้วยนะเป็นแหล่งวิตามินดีสำคัญของมนุษยชาติอ่ะ นี่ทุกคนหอยแครงหอยทั้งหลายก็กินได้นะพวกเครื่องในนี่ก็ดีมาก ตอนนี้เราได้ของค่อนข้างจะแบบครบแล้วแหละแต่ว่าก็จะมา บอกแล้วกันอะไรกินได้กินไม่ได้นะ ก็พวกลูกชิ้นทั้งหลายนะครับ <laughs> ในตลาดแล้วก็กับข้าวถุงทั้งหลายเนี่ยก็ งดไปก่อนนะครับช่วงนี้อาจจะต้องมาทำเองทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่ผมกินเนี่ยผมก็จะทำเองเหมือนกันนะเดินผ่านหอยพอดีนี่ร้านหอยลวกเนี่ยกินได้สบายมากนะครับปลาเปอร์ทั้งหลาย สบายๆนะครับแล้วก็อาหารทะเลกินได้หมดเลยนะทาโกยากินะครับก็ไอ้นี่ไปก่อนช่วงนี้มันจะยากนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่าต้องเดินผ่านแผงขนมไหมต้องอดทนนิดนึงอันนี้ผมกำลังยืนเลือกไก่ต้มน้ำปลานะครับไก่ต้มน้ำปลาเนี่ยจริงๆแล้วหลุดคีโตนะแต่ว่าผมจะซื้อไว้ตอนช่วงวันโกงของผมนะครับ ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเลยแหละนะครับก็สำหรับใครที่ กินคีโตแล้วก็เล่นกล้ามด้วยก็นะ สามารถกินได้นี่นะไก่ต้มน้ำปลานะครับแหล่งโปรตีนชั้นดีนะครับแต่ว่าอาจจะหลุดคีโตนะเพราะว่ามี carb อยู่ในนั้นเหมือนกัน เฮ้ย ประมาณ10 บาทเองอะ สำหรับชาวคีโตก็คือแบบว่า very happy อะ คือเกิดเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับผมเตรียมตังค์ไว้ไม่พอ ต้อง
ขอยืมเพื่อนก่อนนะฮะนี่คือข้อดีที่จริงๆแล้วเนี่ยผมพาพีทมาช็อปคราวนี้ก็เพราะแบบนี้แหละครับจริงๆแล้วตังค์ไม่พอนะครับ โอ้โหมีกล้องในรถด้วยอ่ะทุกคนเราได้ของครบแล้วนะเดี๋ยว เราจะมารีวิวสั้นๆให้ดูนิดนึงว่าสรุปแล้วเนี่ยเราได้แล้วบ้างนะ
จากการมาตลาด
ใช่
กินคีโตได้ไม่ต้องเข้าห้างนะ
ก็อันนี้นี่หมูนะครับ อย่าลืมหาภาชนะมาด้วยภาชนะก็ช่วยให้ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกเนี่ยนี่อันนี้เป็นไก่ ครับไก่1 กิโลประมาณนี้คือไม่ต้องเป็นเนื้ออกนะแล้วก็มีนี่พริกกระเทียมนะครับผัก
ผักกาดขาว
กาดขาวก็แล้วแต่คนชอบใครจะซื้ออะไรก็ กะหล่ำปีอะไรอ่ะได้หมดอ่ะผักอ่ะที่เด่นของวันนี้ก็คืออันนี้เลยอันนี้คือกากหมูที่เกิดจากการเจียวน้ำมันแต่มันหายากนิดนึงเพราะว่าบางทีเขาไม่เอามาขายไง
อะไรก็ได้แหละ เออ เออ
แล้วก็นี้อันนี้ นะครับเป็นรางวัลสำหรับคนชาวกินคีโตนะก็ไส้ย่างแล้วก็หน้ากากหมูอ่ะ
อ่า
หน้ากากหมูเนี่ยก็คือมีมันมีโปรตีนมีวิตามินอะไรอยู่ในลำไส้ด้วย
ครบเลย
ครบเลยอันเนี้ยดีมากไปหมดแล้วก็มีผลไม้นกก็วันนี้ก็คงหมดประมาณนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมว่าซื้อของตลาดนัดอ่ะ
เออ
มันก็กินคีโตได้
เอาจริงๆแล้วมันก็คือชีวิตปกติประจำวันที่เราต้องไปจ่ายตลาดอะไรอยู่ปกติแต่เพียงแต่ว่าเราก็เลือกนิดนึงวัตถุดิบเนี่ยที่มันแบบไม่มีแป้งนะ
ใช่ เออ เออ อืม
เนื้อก็เนื้อเลยเนื้อเนี่ยเต็มที่
อืมอืม
มีติดมันไม่ต้องกลัวมัน
เออไม่ต้องกลัวมัน
จัดไปเลยไข่จัดไปอาหารทะเลถ้างบถึงซื้อไป
ใช่ ครับ เออ เออซื้อไป
ซื้อไปกินเลย
ใช่
ผักก็ที่มันผักใบเขียวนะที่เราบอกไปได้หมด
อืมใช่ผักใบเขียวอะคือถ้าคนที่ adapt แล้วไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนอกจากว่าคุณเป็นเบาหวานเงี้ยมันจะมีอาจจะมีนิดนึงเพราะว่าเขา
อืม อ่า
sensitive มากกินเข้าไปมันก็กระตุ้นอินซูลินเยอะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มาลบข้อคอรหาว่ามันมีหลายคนมากเลยมาบอกผมว่ากินคีโตเนี่ยมันต้องใช้เงินนะเว้ยอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้เงินอะไรเลยแล้วยิ่งคุณ
เออ
fasting ด้วยอะสมมติมื้อมากิน2มื้อหรือกินมื้อเดียวอย่างเงี้ยแล้วส่วนใหญ่มันเป็นโปรตีนไขมันอยู่แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องคาร์โบไฮเดรตอยู่แล้วอะไรเงี้ยแถมถูกประหยัดด้วย
มื้อเดียวเนี่ย อืม อืม
แล้วก็ไอ้พวกน้ำตาล erythritol สารปรุงแต่งขนมคีโตทั้งหลายมันเป็นแบบเหมือนตัวเสริมมากกว่า
ตัวเสริม
อันเนี้ยมันเป็นอาหารหลักไงแต่ไอ้พวกนั้นนะมันเป็นเหมือนกับ
เออ
เหมือนให้รางวัลตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตัวเลือกที่สมมติว่าเราโหจริงๆอยากกินจริงๆก็นิดๆหน่อยๆก็กินเข้าไปได้ก็เหมือน
ให้รางวัลตัวเองเออ อ๋ออ๋อ อืม
EP ก่อนเนี้ย sweetener ที่เราเคยพูดไปกินเยอะมันก็ไม่ดี
อืม ใช่
เออ
สุดท้ายไอ้ที่ซื้อมาเนี่ยอยู่ได้กี่วัน
อ๋อ ครั้งหนึ่งเนี่ยผมมาจ่ายตลาดครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณ2 อาทิตย์นะ
เฮ้ยเนี่ยสุดอยู่ได้2 อาทิตย์เลยเหรอ
2 อาทิตย์แต่ไม่นับเสาร์อาทิตย์เพราะเสาร์อาทิตย์อ่ะคือผมมา
อ่าเสาร์อาทิตย์แต่
cheat day เสาร์อาทิตย์แต่สมมติว่ากินอย่างเงี้ยแบบทั้งตลอดเนี่ยก็อาจจะอาทิตย์กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือหมูเนี่ยแต่ว่าเรามีอย่างอื่นมาผสมด้วยอะไรเงี้ยเออ
มันมีไก่โลนึงแล้วก็เครื่องในอะไรอีกผสมเข้าไปมันก็จะ
มื้อหนึ่งก็เต็มที่อะก็อิ่มอ่ะ
ผมว่าคนปกติกินประมาณ300-400 กรัม
อืม
ต่อวันแล้วกันคือ
อืม
ของผมอะกินเหลือกินมื้อเดียวไงมันก็เลยเป็นแบบว่าเยอะหน่อย500 กรัมแต่บางคนก็กิน100
อืม
กรัมก็อิ่มแล้ว
และสิริรวมตรงนี้ประมาณกี่บาท
ถ้าตัดสมมุติว่าไอ้พวกที่ของนกไปแล้วก็ไอ้ของโกงอ่ะไอ้ไก่ต้มน้ำปลาที่ผมซื้อมาประมาณ500
อ่า อ่า 500
500 กว่าบาทเองว่ะประมาณ600 600อ่ะ 500 กว่ามัน600ประมาณ 600
อ่ะ มาจ่ายตลาด 600อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งแต่นี้ต้อง
600
mark นิดนึงว่าอันนี้คือเรา fasting ไปด้วย23/1
ใช่ใช่
ใช่ประเด็นก็คือว่าไอ้คีโตอ่ะมันจ่ายตลาดมันก็กินได้
กินได้ง่ายๆด้วยนะแล้วก็เวลามาจ่ายตลาดเนี่ยมันดีอย่างตรงที่ว่าเราได้สนับสนุนคนท้องถิ่น
เออ ง่ายๆใช่
ที่เขามาขายที่นี่จริงๆ
ใช่
แล้วก็อย่างแม่ค้าที่เขาไปหาผักมาแล้วก็มามัดแล้วก็ขายกำละ10 บาท 20 บาทอ่ะ
เออ ใช่
คือคุณก็ช่วยเขาแล้วนึกออกปะแต่คุณไปซื้อในห้างสรรพสินค้านอกจากแพงกว่า
อืม
ทุกคนพอดีแบตกล้อง GoPro หมดนะ
หมดทันทีเลย
ก็เลยเดี๋ยวมาปิดรายการกันนิดนึง ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับรายการ AfterTaste นะครับ
อืม
ในซีรีส์ของ Friendly Keto เนาะ
คีโตฮะ
วันนี้ก็พามาช้อปปิ้งตลาดนัดกันง่ายๆละกัน
อืม
แล้วก็วันหน้าๆเนี่ยจะมีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันว่าอยากเห็นเราไปทำอะไรหรือว่า
เออหรือว่ามีอะไรสงสัยแบบอยากให้ไปดูตรงนู้นตรงนี้ไปทำตรงนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะใต้คลิปได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช้ชีวิตข้างนอกยังไงสำหรับชาวคีโตอะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไรเงี้ย
ก็บอกมาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด See First ใน Facebook นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน
อ่า
YouTube
ครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม
ครับ
แล้วก็สุดท้ายคือฝากร้านกาแฟของผมด้วยนะ กาแฟ Coldbrew สกัดเย็น Friendly Neighborhood Cafe นะครับ กาแฟไม่ break fast นะ
อืม
สามารถสั่งมาดื่มกันได้แล้วกัน
ดื่มได้ทั้งวันอ่ะ
ใช่ แล้วก็ friendly กับชาวคีโตด้วยนะจ๊ะ
เออ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย